ข่าวสั้นทันเหตุการณ์ สพป อุดรธานีเขต 3
วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นายประสิทธิ์ ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 พร้อมนายธีรยุทธ์ อุ่นวิเศษ นายกิติชัย สารรัตน์ และนายนพดล แสนบัณฑิต รองผู้อำนวยการเขต และคณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดร่วมยินดีต้อนรับนายวรัตน์ พฤกษาทวีกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการกรณีปกติรอบที่ 2 เพื่อตรวจเยี่ยมและพบปะหารือการมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนการณโรงเรียนหนองหานวันครู 2502 โดยจุดเน้นที่สำคัญคือการพัฒนาระบบราชการและการบริหารภาครัฐยุคดิจิทัล 1. การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการให้บริการและการทำงานแบบบูรณาการการมีส่วนร่วมกับชุมชนหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งในพื้นที่และหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. ภาวะการเรียนรู้ถดถอย และมีการตรวจเยี่ยมห้องเรียนการจัดการเรียนการสอนในห้องพิเศษภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์
และทั้งหมดนี้คือข่าวสั้นทันเหตุการณ์ สพป อุดรธานีเขต 3 สวัสดีค่ะ